ใช่ป่ะ เอาน้ำไหมลูก น้ำไหม
อืมกินน้ำด้วย
ดื่มน้ำอาหารว่าง อาหารว่างยามบ่ายครับ อ้าวดื่มต่อ ทานต่อ หยิบเลย อันไหนดีชิ้นไหนดี ชิ้นไหนดี เร็วเร็วเร็ว หยิบก่อนหยิบก่อน อิ่มแล้วมั้ง
กินไปหลายชิ้นอยู่
สามสี่ชิ้นนี่ก็อยู่
กินอีก
มั้ง
ก็มันเป็นแป้งเนาะขนมปัง นั่น คว่ำหน้าหมดอะกินดิหยิบเข้าปากสิลูก
มัมมัมอะโวคาโดคาโดคาโดไหนหยิบหยิบชิ้นไหนดี ชิ้นไหนดีนั่นนั่นนั่นคราวนี้เล่นละสนุกละสนุกละ เดี๋ยวถ้ากินหมด
หน้าคว่ำหมดเลย ขนมปัง หน้าคว่ำหมดเลย Rachen อ่ะ
เช็ดปาก อันนี้ไม่เช็ดปากหรอกกระดาษมา พอยัง